ตอนที่สองนะครับกับ Raptor สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ วันนี้พามาดูสีดำ Absolute Black นะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า กระจังหน้า Ford ตัวนี้นะครับ สีดำด้านนะครับแต่ว่าสีดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันทำจากวัสดุคอมโพสิตนะครับวัสดุ เกรดพรีเมียมเลย นะเป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมนะครับที่กันรอยขูด ขีดข่วนได้ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้า นะครับมีที่ฉีดน้ำฝนด้วยนะฮะ ฉีดใส่กล้องทำความสะอาด กันชนล่าง นะครับก็ทำจากคอมโพสิตเหมือนกันกันรอยขีดข่วนได้นะครับเพราะดูสีพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกันแคร้ง นะครับ สีบรอนซ์เงิน จะกันได้แค่ส่วนหน้าเท่านั้นนะฮะ โอเค ไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวดูนะครับ ส่วนไฟด้านบนที่ดับๆอยู่นี้เป็นไฟสูงนะฮะข้างล่างเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะฮะ กระโปรงหน้า มีสกู๊ปหน้าที่สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ด้วย ทำจากวัสดุคอมโพสิตเหมือนกัน นะครับสีดำดูพรีเมียมหรูหรามาก นะครับถัดมาก็จะเป็น ตรงแก้มระบายความร้อนได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็คิ้วล้อ ล้อแม็กจะเป็นสีเทานะฮะ ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ พร้อมกับยาง บี เอฟ นี่บันไดข้างนะครับ พร้อมกับโลโก้ Raptor สีดำเงาสะท้อนเห็นผมเลยนะ เห็นตัวผมนี่แหละครับ ตัวนี้จะเป็น Smart Keyless นะฮะมีแค่ด้านหน้านะครับด้านหลังไม่มี กระจกมองข้าง มาพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศา ด้านล่างมี ไฟส่องพื้นด้วยนะครับส่วนตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับภายนอกตัวรถ จะไป เราจะรู้ได้ยังไงว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ต้องไปดูในหน้าจอตรงรถนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายใน สติ๊กเกอร์ Raptor นะฮะตัวหนังสือดำขอบขาว ไฟท้ายนะครับ Full แอล อี ดี ครับ liner มีที่จับด้วยนะฮะ ครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟปลั๊กไฟ ครับมีไฟเบรกนะครับ โลโก้ฟอร์ดสีดำพร้อมกล้องถอยหลังนะครับกันชนหลังดำนะมีตัวลากด้วยนะครับ ไปดูภายในกันดีกว่าครับ แผงประตู ด้านหลังนะฮะ ตรงนี้เป็นหนังนะฮะ ตรงนี้เป็นผิวดำผิวด้าน ครับเดินได้เท่า เปิดประตูด้านใน มีช่องเก็บของนะฮะ แล้วก็มีลำโพงนะครับ ที่จับขึ้นนะ อันนี้เบาะหลังเบาะด้านไอ้เบาะหน้าด้านหลังนะฮะ ก็จะมีช่องเก็บของ นะครับ แอร์หลังนะฮะ รวมถึง นี่มีปลั๊กสามตาด้วย นี่ก็เป็นช่องเสียบ ผมไม่ขอแกะพลาสติกนะฮะด้านหลัง ครับมี safety belt นะฮะถึงสามจุดด้วยกัน ตรงนี้มีมีที่เกี่ยวนะฮะ เอาไว้ตากผ้านะครับไม่ใช่เอาไว้แขวนผ้านะฮะหรือหรือวางราวแขวนผ้าได้ นะฮะแล้วก็มีที่จับมือจับตรงนี้ ตรงนี้ก็มีนะฮะ นี่ครับไฟด้านหน้าอันนี้ไฟไฟตรงกลางห้องโดยสาร กดเบลนิดนึงครับ ตัวนี้นะฮะ จะมีที่เก็บแม่แรงนะครับแล้วก็ประแจด้านหลัง อ๋อผมลืมให้ดูนะตัวกระจกเนี่ยมี blind spot นะ ไม่ต้องดูผมนะฮะดู blind spot นะฮะ มีที่ล็อกเด็กนะฮะ ในกรณีที่ล็อกรถไม่ได้นะสามารถล็อกอัดล็อกด้วยมือตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นหนังกลับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหนัง ครับตรงนี้เป็นวัสดุ เหมือนหินอ่อนเลยครับ ครับแล้วก็มีไฟด้วย ปรับกระจกพับกระจกนะฮะ นี่ก็เป็นช่องเก็บของ นะครับ ลำโพง อืม Ford Performance ครับ Scuff Plate มีด้านหน้านะครับคู่หน้า เบาะหนังสวยงามมาก มีทั้งหนังแท้และหนังกลับนะฮะ นะครับสามารถปรับ ไฟฟ้าได้นะครับอันนี้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะฮะอันนี้พนักพิงแล้วนี้ดามหลังได้ นะครับไฟหน้านะครับออปชันในส่วนของไฟหน้าตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะฮะ แอร์นะฮะ ดำตัดแดงเงาฮะ ขอเปิดแอร์ก่อนนะครับ แอร์สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ นี่ปรับแอร์แยกซ้ายขวา ครับพัดลม นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวก ออโต้นะฮะอันนี้ทิศทางแอร์ นะครับตรงนี้จะเน้นปรับแอร์นะแล้วก็ด้านล่างก็ปรับแอร์ได้ด้วย นะครับเปิดวิทยุตรงนี้นะ นี่คือหน้าจอสิบสองอ่าสิบสองนะครับสิบสองนิ้ว นะครับมีไฟนะฮะ วัสดุตรงนี้สวยงามมากครับ ตรงนี้จะเป็นหนังกลับนะครับตรงคอนโซลหน้า ที่วางแก้ว นะครับลำโพง มีมือจับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มีมือจับ ฝั่งคนขับไม่มีนะฮะ ข้างบนมีไม้นะครับ ที่บังแดดนะ ด้านบนครับ ตรงนี้จะมีไฟด้านหน้าด้วย มีที่ใส่แว่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กสล็อตนะฮะ เอาไว้เปิดไฟครับ กรณีที่รถแต่งแล้วมีต่อสายไฟนะฮะ สามารถต่อสล็อตได้ด้านหน้าเลยครับ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ฮะ เท่เลยฮะ ติดกล้องนะฮะ เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ได้เลย ทีนี้มาดูพวงมาลัยกันบ้างครับ สวยงามครับพวงมาลัย ตรงนี้เอาไว้มาร์กนะครับว่าพวงมาลัยตรงไหมนะฮะ หน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็นไมค์นะฮะ บอกกิโลนะครับ บอกสถานะต่างๆนะครับ ด้านบน ก็บอกน้ำมันนะครับ แบตเตอรี่ความร้อนนะฮะ ตรงนี้เป็นรอบเครื่องยนต์นะ บอกสถานะเกียร์ด้วย แล้วก็พวกไฟทั้งหลายนะฮะ นี่ สามสิบห้า องศา นะครับ จะเปิดดูกล้องรอบคันนะครับ นี่เปิดดูได้เลยนี่ ตรงนี้เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ นี่ฮะ เปิดวิทยุโทรศัพท์มีเดียนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นคู่มือการใช้รถนะฮะ จริงๆสามารถปรับเป็นภาษาไทยได้นะ เดี๋ยวผมปรับไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ภาษาไทยแล้ว
ตั้งเป็นภาษาไทย
นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเขียนบันทึกได้ครับ นี่แล้วก็บันทึกได้ ครับ กุญแจนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถถอดออกมาได้ กรณีที่รีโมทแบตหมดนะครับ นี่จะเป็นกุญแจอยู่ข้างใน ที่ชาร์จแบตนะครับ นี่จะมีไฟด้วยนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่าไฟ ambient นะฮะ อันนี้ wireless charger อันนี้เกียร์นะฮะ ส่วนด้านข้างนี้จะมี M เอาไว้ change เกียร์นะครับ ใช้งานควบคู่กับ Paddle Shift ได้นี่ Paddle Shift ตรงนี้ ซ้ายขวานะฮะ มีโหมดของการขับขี่นะครับ เวลาปรับโหมดนี้ ปรับตรงนี้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา จะมาขึ้นบนหน้าจอนะแต่เราไม่คาด belt มันก็ขึ้นเตือนอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมคาด belt ให้ อ่ะมันจะขึ้นนะฮะ แต่เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเอาหน้าจอตรงนี้ออกยังไง โอเค ปรับโหมดปกติก่อน เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม ถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้กดปุ่มเดียวถอยได้เลยนะฮะ มีที่วางแก้ว ตรงนี้จะมีที่รองให้นะครับ นี่ข้างในมีที่อะแดปเตอร์นะครับ เหมือนเป็นที่จิวเวลรี่นะฮะ สามารถเสียบได้เหมือนกัน โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับ Ranger Raptor สีดำแบบดุดันแบบนี้นะฮะ สีนี้เน้นความดุดันเท่านั้นนะฮะ นะครับผม ก็สามารถโทรติดต่อเซลจัมโบ้ได้นะครับ รับจองรถนะฮะ มีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ยังไงก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามช่อง Jumbo Fordism นะครับ สำหรับวันนี้รอติดต่อรอติดตามนะครับ ตอนที่สามนะฮะ รถสีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ